สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น The Witch เฮ้ The Witch House part ที่สองนะ เย่เรามาอยู่ตรง ไหนไม่รู้นะ มีหุ่นอัศวินอยู่ด้วย โอเค ตอนที่แล้วเรา เอ่อ เข้าไปในห้องที่มีแมงมุมห้องนี้ใช่ไหม อืม มันน่าจะมีแมงมุมอยู่ นะ แต่ผมเห็นอะไรไม่รู้มุมขวานะ แต่แมงมุมยังไม่ออกมา เราจะไปเก็บของได้ไหม ได้ไหม มันคือผีเสื้อหรือเปล่า นั่นไง butterfly มันถูกจับโดย อ่าใยแมงมุมนะ take ได้ด้วย ถ้าเกิด take ผมว่ามันต้องเป็นอาหารของแมงมุม ใช่ไหม อาหารของแมงมุม ถ้าเกิดเราหยิบไปเนี่ย แม่งแบบต้องมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้น กูไม่ take ลาก่อย ถ้าเกิด ถ้าที่ผมรู้มาเนี่ย ถ้าเกิดเหยื่อไปติดใยของแมงมุมเนี่ย มันจะแบบเข้าไปอย่างช้าๆ แล้วก็แดกแม่งนะฮะ silently but deadly you know that เฮ้ย อะไร เฮ้ย มันเป็นโมเดล butterfly take take เลย อืม มันถูกปิดโดยกระจกอะเดี๋ยวนะ มึงใจเย็นดี อือหัวมนุษย์ <laughs> มันมีหัวมนุษย์อยู่ด้านในใช่ไหม Oh God <sighs> เป็นรูปที่มีแมแมว ถูกละนึกว่ากระต่ายนะ แมวสีขาวๆถูกแดกโดย เอ่อหมาป่าหรือเปล่า ดันวิส ฟูมันน่าจะเป็นขนอะไรสักอย่างว่า I O W O W W O L อะนะผมก็ไม่รู้ผมลืมซับอีอืม เสร็จ เสร็จ อันนี้เขาเรียก paper เรียกกระดาษ เออ rope in a barrel ฮะ เชือกอยู่ในถังเหรอ ถังเหมือนเมื่อกี้ในห้องแมงมุมเห็นอยู่นะ Painting of lady with a bicycle with her parasol by a river อ๋อ เป็นผู้หญิงที่มีร่มกันแดดนะ อยู่ใกล้ๆแม่น้ำหรือเปล่า โอเคไหม and did it at ตู้หนังสือ อืม a small bookshelf ตู้เก็บหนังสือเล็กๆนะ มีหนังสือหายไปเอียงอะไม่มีอะไรอยู่ด้านหลังด้วย โอเคไม่ ไปเลยไปแล้วจ้ะ ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่ง เราจะไม่ยุ่ง ปึ๊บ library นี่ต้องมี something เกี่ยวกับหนังสือที่หายไป นะ แต่ขอดูก่อน ล็อก ล็อกนะมีข้อความเล็กๆอยู่บนประตูด้วย ช่วย butterfly ฮะ ต้องมาช่วยเหรอมาช่วยไง ช่วยได้เหรอ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า นี่ไงถัง นี่ไงมีเชือกอยู่ด้วย ว่าแต่เราต้องเอาเชือกไปทำอะไรงี้ ผมควรจะช่วยดีไหม ถ้าเกิดช่วยมันต้องมีอีเวนต์อะเชื่อดิ มันต้องมีอะต้องมี something อะ ผมไม่เชื่อว่ะ มันต้องเอาอันนี้เปล่า ไอ้ butterfly อีกตัวหนึ่งอะมาใส่นี้แทนแบบ เออแต่แมงมุมตาบอดสีใช่ไหม ถ้าที่อ่านมาตรงเนี้ยจำได้ กูดันผิดอีก ช่างแม่ง ไปแล้วจ้า ไม่ขอเก็บ ต้องเอาเชือกอะไร หมุนใจเย็นนะ เรามาดีนะ เราไม่ได้อยากจะทำร้ายนายนะ เรามาขออ่านหนังสือก่อนนะ อุ้ย ชื่อหนังสือเขียนว่า The Witch House The Witch The Beach แม่งเลย เออ กุญแจไม่สามารถเปิดประตูในบ้านของแม่มดได้ มีบาง มีบางสิ่งบางอย่างที่จะสามารถแทนกุญแจได้ แต่มันคือเอียง อ้าว ภาคสองเว้ย รูปร่างของบ้านจะเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับ เอ่อ เวทมนต์ของแม่มด โอเค and what's next อันนี้ภาคสามหรือเปล่า Funny story กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายรวยคนหนึ่ง ฮะ เขาเต็มไปด้วย เอ่อ ไอ้ขาด เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นรถละกันงั้น <laughs> ลืมศัพท์ฮะ ลืมคำแปล เต็มไปด้วย ที่เต็มไปด้วย อ่า สมบัติ treasure นะ แต่รถเขาก็พังลง ในป่าหรือเปล่า in the wood นะ อืม but there came a passing hunter and his dog อืม There came a passing hunter and his dog แต่เขามากับนักล่าแล้วก็หมาของเขาหรือเปล่า ไม่รู้สิ ก็น่าจะใช่นะ เขาไปเจอกับไอ้ hunter พอดีน่าจะประมาณนี้มั้ง ผู้ชายเลยก็เลยขอร้องต่อ hunter นะ เพื่อที่จะให้ปกป้องรถเขาให้หน่อย และ hunter ก็ตอบตกลง คนผู้ชายรวยคนนั้นก็เลยไปหารถคันใหม่ ในขณะนั้น hunter ก็ยังดูรถอยู่ พอตกกลางคืน hunter ก็เริ่มเป็นห่วง ว่ามีแม่ของเขาที่แบบ แก่ๆแล้วนะ น่าจะเป็นแบบคุณยายคุณย่าประมาณนั้นละมั้ง อยู่ที่บ้านอยู่นะ hunter ก็เลยบอกให้หมาเนี่ยดูรถไว้ แล้วก็ไปดูแม่ของตัวเอง เมื่อผู้ชายกลับมา เขาเห็นหมาเป็น คนดูแลอยู่ เขาก็เลยให้หมาเนี่ย ให้รางวัลกับหมาเนี่ย เป็น master หรือเปล่า So he gave the dog a reward for his master อันนี้ก็น่าจะให้รางวัลหมาแหละ น่าจะประมาณนั้น โดยให้เหรียญเงินไปนะ นะให้มันคาบอยู่ในปาก หมาก็วิ่งกลับบ้านไป แล้วก็เอา and bought his butter the con แล้วก็เอาเหรียญไปสักอย่าง อืมนะ แล้วก็ hunter เนี่ยก็โกรธเลยนะ ฉันบอกให้นายดูรถ และนายทำอะไรอยู่ล่ะ นายขโมยมันไปเหรอ master ก็เลยฆ่าหมา ขันพี่อะไร ผมไม่เข้าใจอ่ะ คือยังไงวะแป๊บหนึ่งหรือว่าผมแปลอะไรผิดหรือเปล่า แปลผิดขออภัยนะฮะ เพราะว่า ผมเรื่อง ผมนี่ค่อนข้างงงนะ กับในเรื่องมัน ตกลง master กับ man นี่คนเดียวกันปะวะ เลยยังไง เออ ไม่มีอะไรน่าสนใจไปแบะ บุยบุย รีด น่าจะเป็นวันที่นะ วันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ ที่พักอาศัยถูกเผา และภรรยา ภรร wife husband นี่ผัว <laughs> wife นี่ภรรยานะ ก็ถูกพบว่าตายอยู่ในซากหักปรักหักพัง อืม ศพของพวกเขานี่รู้สึกว่าจะมีแผลแบบโดนแทงด้วย ก็เลยสงน่าเป็นที่น่าสงสัยว่าเขาอาจจะโดนฆาตกรรม อืม แล้วก็ที่ไอ้ที่อยู่หลังนั้นก็โดนนั่นเนี่ย จุดไฟนะ นอกจากนี้ เอ่อ เป็นอะไรวะ เป็นลูกสาวคนเดียวเหรอ ของใครไม่รู้นะ เอลเลน อายุเจ็ดขวบ ก็ได้หายไปหลังจากเหตุไฟ เหตุ <laughs> เหตุไฟไหม้ครั้งนั้น The Police ฮะ The Police อีหยัง จบแค่นี้เหรอ แล้ว The Police อะ Police The Police มีอีหยัง <laughs> The fuck เลย Waste of Loss โอเคนะ โอเคนะ ตรงนี้มีอะไร มันเป็นสารานุกรมสัตว์สำหรับเด็กเหรอ โอเคไหม แล้วตรงนี้มีอะไร <laughs> มีใครบางคนล่องหนอยู่ตรงนี้อีกแล้ว มาทอล์กหน่อย แยกหนังสือนี่มันไม่ไปไม่ <laughs> ไปไม่ดีเลยเว้ย อ๋อ มีต้องการอะไรสักอย่างที่จะผูกพวกมันไว้ เฮ้ย เดี๋ยวผูกเหรอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราขอเช็คของก่อน มันเป็นเศษกระดาษยับยุยี่นะ โอเคไมค์ เป็นอ๋อคอลเลกชันเกี่ยวกับสารานุกรม ตรงนี้ล่ะ แล้วก็มีเศษเหมือนเดิมนะเศษกระดาษจะบี้ เราลองให้เชือกเข้าไปได้ไหมเชือกมันผูกได้นะ เฮ้อเธอจะให้ฉันเหรอ Yep thank you take this book update เย็ดเด้อ The fuck stinky นี่เหม็นปะ sticky sticky ว่าติดหรือว่าเหม็นปะ อืม stink อ๋ออันนี้ sticky sticky น่าแปลว่าติดแต่ถ้าเกิด stink แปลว่าเหม็นนะ มันคือรอยก็น่าจะรอยเลือดเหมือนเดิมแหละ <sighs> ไอเกมเฮียนี่ แมวนี่มึงไม่รู้เลยใช่ไหมว่าอะไรผ่านหน้า <laughs> อัศวินเดินได้อัศวินเดินได้ เหยียดแม่มึงเป็นหุ่นแล้วมึงจะเดินทำเฮียอะไร เอาอยู่ Book of Dead นี่ยัดเข้าไปใช่ไหมชื่อหนังสือแม่งก็ยังกับ Death Note กูไม่ขออ่านนะกูว่าอ่านแล้วต้องตายแน่นอน ตายแน่นอน Put on เย่ เฮ้ย ได้ยินเสียงกระจกมันเลื่อนออก ต้องไป เสียงอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย นั่นมันเหี้ยอะไรอะ โครงกระดูกเหรอ The fuck ชิบหายละ อย่างนี้ ผมว่าถ้าเกิดวางมันต้องมีตัวนั้นออกมา มาเตรียมไฟ ถ้าเกิดอ่านจะตายวะ มันชื่อ Book of Death อะผมไม่ขออ่านนะได้ไหมอ่านแม่ง คันตา ชิบหายตา ตา ตาเป็นสีแดงแล้วก็จอแดงเอื้อ game over แน่นอน นั่น ว่าละ <laughs> ชื่อ Book of Death อ่านแล้วก็ยังตายได้ นะ โอเคครับ คราวนี้เราต้องมาไฟกับไอ้โครงกระดูกนั่นใช่ไหม วางเข้าไปแล้ว มากูเตรียมตัวละ สวัสดีจ้า เราต้องทำไงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีได้แล้วหนีได้แล้ว กูออกก่อนกูออกก่อนกูออกก่อน อีบ้า save แมวไม่แมว save รัว save รัว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นเลยเออ ผมออกได้แล้วโอ้ยแค่นี้ easy peasy สคุยซี่สุกาเบียดอีดีดาฮุยออกไปเลยโอ้เย่เย่ ทีนี้เราก็แค่เอา butterfly มา จากนั้นเราก็เอาไอ้นี่เข้าไป ใช่เลย โอ้เย่ butterfly model ฮะ นะ นี่ เย็บ Butterfly โมเดลยัดไปแล้ว ทีนี้เราก็ออกได้อย่างสบายใจหรือเปล่า ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์ เอ๊ะ Butterfly บินออกไปจาก มือคุณ แล้วก็หายไปในกำแพงเลย ได้ยินเสียงปลดล็อก เย็ดโด เย็ดโด ยังไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ อัศวินอยากฟันแล้วนะ โอเคนะ เดี๋ยวนะ ทำไมประตูเปิดอยู่อะ กูไม่เข้า กูไม่เข้า <laughs> เกมนี้มันไม่น่าเชื่อถืออะไรทั้งสิ้น เดินขึ้นไปมันต้องมี อะไรเนี่ย ถุงทราย เอามาทำอะไร เอาพี่แมว โย่เย่สวัสดีจ้า เดินเข้าไปแล้วนะ เข้าไปนะตัวเอง เฮ้ย อีหยังอะ เมื่อกี้มันอีหยังอะ มันคืออะไร อะไรลอยมา โอ้ มีดเหรอ วิ่งแล้วแหวะ <coughs> ไม่ มันมาเรื่อยๆอะ มา skill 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 ไหม โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ กากาก เอา กูจะวิ่งไปตรงกลาง กูจะวิ่งไปตรงนั้นทำไม <laughs> บ๊ายบาย มา ของง่ายๆ มันก็เมื่อกี้แค่ผิดพลาดไปนิดเดียวเอง จะบอกแค่นั้น อุ๊ยอุ๊ยใจเย็น ใจเย็นนะ เราผ่านมาแล้วนะ พี่แมว By the way this is a witch house เออ ยังไงก็เถอะนะ ที่นี่มันเป็นบ้านแม่มด เธอก็รู้ใช่ไหม เย็บเย็บเย็บ กูขอ save อย่างเดียว นี่มันอะไรนี่ กบเหรอ เธอชอบกบหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะ มันมี มันบอกว่า กบหลายตัว แสดงว่าต้องมี puzzle อะไรเกี่ยวกับเอากบไปยัดอะไรแน่เลย เออ โน้ต เออเขาเรียกว่าอะไรวะ Shake head นี่คือ แบบลูบหัวหรือเปล่า แต่โน้ตนี่คือแบบ ยังไงอะ อะไรนะเขย่าหัว แบบส่ายหัวมันเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ อ้าว กบจะมาด้วย โอเคเงียบ ถ้าเกิดมึงไม่เป็นภัยร้ายต่อกูนะ save เลย เดี๋ยวนะห้องนี้ ล็อก ออกมาด้านล่าง สวิตช์ กดข้ามไปไม่ได้ด้วย ลูกอคอส มองไปข้างหนึ่งมันเป็น สิ่งที่เรียกว่าสวิชนะ <laughs> ดูสะพาน มันแข็งกว่าขามึงอีก อืม เดี๋ยวนะ thinner thinner นี่คือไม่ใช่แข็ง thinner นี่คือแบบบางหรือเปล่า มันน่าจะหักได้ถ้าเกิดมึงอันนี้นะ งั้นกูไม่ขอข้าม เราจะส่งพี่กบไปได้ไหม fuck <laughs> อ้าว ส่งได้ด้วยเฉย เดี๋ยวมาใหม่ ส่งไปเลยจ้า โดดชึบ โอ้โห ฉลาดมาก ชอบอะ <laughs> ล้อเล่นนะ สวัสดีจ้าเข้ามา เข้ามา เออ นี่มึงวิ่งเข้ามาจูบกูอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ถามสุขภาพกูสักคำ jump scare จะเยอะไปแล้ว <laughs> อีหยัง ขอดูกระดาษหน่อยสิ Mirror <laughs> แต่จะพูด Mirror Edge Make a mirror image นะ จะบอกนะว่าให้ทำเป็นห้องแบบ ให้ห้องนี้มันสองห้องนี้มันเหมือนกันอะ ใช่ป่าวะ ดูจากลักษณะแล้วใช่แน่นอน นะ เอาเป็นว่าขยับไปนี่ก่อน เอาขยับไม่ได้ ทำไมว่าต้องขยับอันนี้ อ๋อ โอเคครับ นี้เราก็จะปึ๊บ เออเออเออเหมือนเราจะดันสูงไปเปล่า ดันแบบนี้ โอเคนะ แล้วก็ มาตรง นี้ถูกแล้ว แล้วเค้กหายไปไหน เดี๋ยวนะ อีกด้านนี้มีกบด้วย มันต้องทำให้เหมือนด้านนี้ใช่ไหม หรือว่ายังไง ก็น่าจะวางกบไป ได้ เยี่ยมเลย เดี๋ยวนะเพลงเป็นอะไร เหมือนพิษมัน ลงบัง ตรงนี้มีดอกกุหลาบห้าอัน แล้วตรงนี้ล่ะ อันนี้มีหกอ๋อ ต้องเก็บดอกกุหลาบนี้ไปให้อีกข้างหนึ่ง ชึบชึบชึบ coming right up ยัดไปเลย ทีนี้ไม่เหมือนตรงไหน อันนี้คืออะไร มันมีเค้กอยู่ โอเค เค้กต้องวางไว้ตรงนี้ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น ใช่ปะวะ นี่ผมเดินถูกจุดปะเนี่ย อ่า เค้ก put on yeah ทีนี้มันเหมือนตรงไหนเอ่ย นี่หรือเปล่า อืม push ได้ ปรับ แล้วจะทำไงมันเหมือนกันวะเนี่ย ไปดูข้างหนึ่งก่อน อันนี้ไม่มี อย่างนี้ได้ปะ น่าจะได้เนาะ ไล่กระดาษนี่ ห้องอีกห้องหนึ่งไม่มีนะ ไม่รู้ดิ ต้องทำให้อันนี้เป็นเหมือนกันด้วย แต่มันแค่สลับข้างกันเฉยๆ Rash เหมือนว่าจะไม่เหมือนตรงด้านล่างนะ เดี๋ยวจัดใหม่ อืม ก็ เหมือนแล้วนะ จอมันเล็กมากผมมองไม่ค่อยเห็นเลย ทีนี้ ตรงนี้มัน โน้ย ฉีกได้ เป็นเหมือนกันแล้ว แล้วก็ได้ยินเสียงปลดล็อก เยดโด นะ ไปเซฟก่อน นะ เผื่อในห้องข้างหน้าจะมี โอ้โอ้ขอโทษจ้ะ <laughs> ลืมกบ พี่เมียว พี่เมียว รักแมวเหมียวในเกมนี้มากสุดเลย นะ ผมว่าเกมนี้เป็นเกม อาร์ พี จี ที่ทำได้ดีแบบดีสุดๆเลยนะ ที่ผมเห็นมาพวกเอานี่อะไรพวกนี้มันก็ดีนะ แต่มันก็แปลกๆนิดนึง ผ่านประตูนี้ไปอย่าให้อะไรทั้งสิ้นมาดึงดูดคุณเหรอ Distract you อันนี้คืออะไร อ้าว ไดอารี่แม่มดอีกอะ แม่และพ่อฉันไม่รักฉัน ฉันก็เลย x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  มาถึงกันนั้นปะ ผมว่าคนละ x ละ มันไม่น่าจะบอกว่าทำอะไรนะ ฉันก็เลย x พวกเขา แต่น่าจะเป็นค่านะ ถ้าให้ผมเดา ฉันก็เลยอยู่ในบ้านนี้มาตั้งแต่หลังจากนั้น เลวมากครับพ่อแม่ตัวเองได้ไง ทำไมถึงทำงี้ อีเลว เฮ้ย อะไร มีด แล้วนี่มันอะไรเนี่ย เออ The fuck The fuck Door opened เมื่อกี้มันอะไรอะ คือผมเดินกลับแล้วมันนั้นเนี่ย มันบอกว่าอย่าไปสนใจอะไรมานี้ไหม ถ้าเกิดเราเดินตรงไปอะ ลองดู ผมแบบ speedrun นะ แม่งวิ่งผ่านมีดได้ด้วย อย่างนี้ก็ได้เหรอ เขาหิว หิวอะไร ใครหิว หิวอะไรเอ่ย ในห้องนี้เหรอ อือหือ มีบางอย่างอยู่อีกด้านหนึ่ง แล้วมันคือ ลุก นะ มัน เอ้ย เมื่อกี้อะไรวะ ลืมอ่าน Smiley Black Scale Slimy Black Scale ตัวเล็กๆเหรอ เฮ้ย มีบางอย่างใหญ่ๆเข้ามา ในความมืดนั้นมันเห็นคุณ หยิบบ้า แล้วมันก็ทำลายประตู กูไปแล้ว อย่าพัง เออ มันร้ามาห้องนี้เลยเหรอ แมวเหมียวอยู่ไหน เข้าไปหาหน่อย โอ้โห ถ้าเกิดพกแมวไปได้นี่ เกมนี้จะเป็นอะไรที่แบบสุดยอด Amazing Spider-Man เราต้องทำไงอะ ฟังใกล้ๆ คุณได้ยินเสียงตัวใหญ่ๆเข้ามา ถ้าเกิดเปิดไปนี่ เหี้ยแน่นอน บอกเลย อืม What should I do? What should I <laughs> เหมือน part แรกเลย What should I do? ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ก็ ลองอะไรล่อมันไป อย่างเช่นกบหรือพวกเนี้ย <laughs> ได้ปะเอากบเนี่ยโคตรมีประโยชน์เลยขนาดเจออะไรที่อย่างนี้ยังทำได้ สงสารกบมาก นะ เราจะทำดีไหม ถ้าเกิดเข้าไปก็ไม่น่าจะรอดอะ เกมนี้ เกมแนวนี้ไม่น่าเชื่อถืออะไรอยู่แล้วฮะ <laughs> ขอโทษนะ ขอโทษนะ มันแบบกบไม่ยอม อันนี้คือ พยายามใส่มันเข้าไปนะ นี่มาใหม่ ขอโทษ คุณเอากบเข้าไปแล้ว เออ เสียงอะไรวะ คุณไม่เห็นอะไรเลย คุณไม่ได้ยินอะไรเลย ไปดิ ได้ปะวะ I hope they nothing. โอ้มีกลิ่นเลือด กบหาย ลาก่อน เฮ้ย กบ เฮ้ย อะไรอะภาษาแดก เกมนี้ เออกบอ่ะ แม่งแค้นเราแล้วแน่เลย <laughs> ไอ้บาย เมื่อกี้นี่แม่ง ถ้าเกิดไม่ทำแล้วก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกัน บ้านแม่มด อืม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันคิดว่าหัวแม่งขยับได้นะ ผมก็ว่างั้นเมื่อกี้มันเห็นอยู่ เดี๋ยวนะ แมวตัวนี้มันต่างจากตัวอื่นนะ ชิบ อ๋อ ก็น่าจะเป็นรูปปั้นแหละมั้ง กูล้อเล่น <laughs> ตรงนี้นี่ก็ทำให้อารมณ์เราดีขึ้นมานิดนึงนะ โอเค อย่าเมินฉันสิ ไม่เมินแล้ว ไม่เมินมาก นี่อ่ะ กด save รัวๆ พวกนี้มันต้องมี something มึง spin ไล่เราเหรอ spin เหรอ ไม่ใช่ Garry's Mod สมัยก่อน <laughs> ใครเคยดู Garry's Mod สมัยก่อนน่าจะรู้ครับ ประตูแม่ง spin ไล่ราวได้ ทำไมห้องนี้มันไม่มีเพลง กูขอมาอยู่ตรงนี้ก่อน เอาเป็นว่านะฮะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ด้วยกันนะ มันก็ประมาณยี่สิบสี่นาทีกว่าได้นะ ก็สวัสดี